สิ่งที่คนเราทำผิดพลาดมากที่สุด นั่นก็คือ ผิดพลาดที่ไม่ยอมให้โอกาสตัวเอง ผิดพลาดที่คอยแต่ดูถูกตัวเอง คอยแต่ซ้ำเติมตนเอง แล้วก็ปิดทางให้ตัวเองนั้น ไม่ให้เดินไปข้างหน้า ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ก็ทำให้ชีวิตตัวเองนั้นไม่มีความสุข ทำให้ชีวิตตัวเองนั้นไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้ เพราะว่าเราเอาความผิดพลาดนั้นมาเป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิต เราโฟกัสอยู่แค่ความผิดพลาด เรายึดติดอยู่กับความสมบูรณ์แบบความเป็น perfect แต่แท้จริงแล้วมันไม่มีอะไร perfect เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงจำเป็นที่จะต้องคอยย้ำเตือนใจตน ว่าถ้าเรายึดความ perfect ยึดความสมบูรณ์แบบเมื่อไหร่ วันใดที่เราผิดพลาด เราก็จะเป็นทุกข์มาก วันใดที่เราผิดพลาด เราก็จะยิ่งดูถูกตัวเอง ซ้ำเติมตัวเอง เพราะฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสัจจะที่แท้จริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงกันได้ วันนี้เราผิดพลาดไป พลั้งเผลอไป ทำไม่ดีไป ก็ใช่ว่าเราจะกลายเป็นคนไม่ดี จะกลายเป็นคนชั่ว เป็นคนเลว มันเปลี่ยนแปลงกันได้ ผิดพลาดก็ทำให้มันถูกได้ ถูกก็ทำให้มันยิ่งถูก ยิ่งเจริญ ยิ่งดีงามขึ้นไปได้ เสื่อมก็ทำให้เจริญได้ เมื่อเกิดความเจริญก็สามารถรักษาความเจริญให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ ไม่ใช่ว่าพอเสื่อมแล้วก็จะเสื่อมอย่างนั้นตลอดไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่วิธีคิด วิธีพูด วิธีการกระทำของเรา ถ้าเราคิดที่มีความคิดที่เป็นสัมมาทิฏฐิ มีการกระทำทางกายวาจาใจที่สุจริต ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ ชีวิตของเราก็จะมีแต่ความเจริญฝ่ายเดียว ฉะนั้นอย่าท้อแท้ ท้อได้แต่อย่าถอย เพราะว่าถ้าเราถอยแล้ว ชีวิตของเราก็จะนำไปสู่ความตกต่ำสถานเดียว แต่ถ้าเรายังเดินหน้าอยู่ ยังสู้ต่อไป ชีวิตของเราก็ยังมีโอกาสที่จะดีขึ้นได้ เจริญขึ้นได้ ประสบความสำเร็จได้ สำคัญคือเราต้องสร้าง mindset สร้างกำลังใจที่ถูกต้องให้กับตัวเองก่อน กำลังใจที่ดี กำลังใจที่มันเป็นความคิดความเห็นที่ถูกต้องให้กับตัวเอง เพื่อที่จะได้เป็นแผนที่จะเดินไปให้เรานั้นไปถึงฝั่งฝันของชีวิตของเรา